งานนี้ต้องบอกเลยนะครับว่ามันมันพะยะค่ะนะครับ หลังจากที่นายนพดลปัทมะนะครับ ประกาศว่าจะฟ้องคุณติ่งมัลลิกา ข้อหาหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณาอ่าผิดพรบคอมอะไรก็ว่ากันไปครับ กรณีที่คุณติ่งมัลลิกาไปออกรายการช่องหนึ่งเนี่ยนะ บอกว่าการที่ไทยต้องเสียเขาพระวิหาร เป็นเพราะนายนพดลปัทมะ ไปเซ็นสัญญาไปทำข้อตกลงกับเขมรนำสู่การทำให้ไทยจะต้องเสียหายนะครับ นั่นก็คือทรัพยากรของชาตินั่นคือแผ่นดินของชาติ เขาพระวิหารเสียเพราะนายนพดลปัทมะนี่แหละนะครับ พอคุณนพดลรู้ได้ยินข่าวเห็นออกรายการคนพูดกันทั่วประเทศเนี่ยนะ ประกาศให้ทนายความฟ้องครับ ให้ทนายความฟ้องแล้วก็ไม่รับคำขอโทษอย่างใดๆเลือดอีสานคนนครพนม แกบอกอย่างนี้ไม่ยอม <laughs> ล่าสุดครับคุณติ่งมัลลิกาออกมาแล้วครับ ออกมาประกาศบอก ดีใจ ดีใจสำเร็จสำเร็จอะไรสำเร็จตุกอาโอซานะครับ ตกอะไรนะ ตกบ่อล่อปลาสำเร็จแล้วเย่เย่จะขุดประวัติศาสตร์ออกมาชำระให้คนไทยได้รู้รับทราบได้เห็น แกบอกอย่างนี้ งานนี้เนี่ยผมบอกเลยมันนะครับ เพราะอะไรเพราะข้อเท็จจริงมันมีหนึ่งเดียวครับ ข้อเท็จจริงต่างกันเลย คุณนพดลบอกว่าตัวเองเนี่ยนะครับไม่ได้เป็นคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องในในการทำข้อตกลงนำสู่การเสียปราสาทเขาพระวิหารไอ้คนที่ทำเนี่ยนะครับ สมัยไหนหลังจากตนแล้ว เป็นสมัยพี่มาร์คนะครับอภิสิทธิ์เป็นนายกรัฐมนตรีไปไล่ดูสิใครเป็นรัฐมนตรีใครมีส่วนเกี่ยวข้องในการทำเรื่องนี้ แกพูดอย่างนั้นไม่ใช่ผม แกบอก <laughs> โนนแน่นะครับ ทีนี้อย่างที่บอกนะครับว่าข้อเท็จจริงมันมันมันต่างกัน อืมผมบอกเลยนะครับ เรื่องนี้นะถ้าสมมุติว่าขึ้นศาลกันจริง ๆ เนี่ยอู้นะครับนำสู่การทำให้ผมเชื่อว่าถ้าข้อเท็จจริงมันต่าง แล้วก็เป็นข้อสาระสำคัญแบบนี้ อาจจะถึงขั้นติดคุกไม่ใครก็ใครนะครับ สนุกเลยลุ้นดูนะนะครับ ถามว่าผมเชียร์ฝั่งไหนทนายอันวีรามคุณเชียร์ฝั่งไหน ผมเชียร์ฝั่งคนที่พูดความจริงถือข้อเท็จจริง ส่วนใครจะอ่านะครับ ถือข้อเท็จจริง ใครพูดจริงนำเสนอข้อมูลข่าวสารที่ตรงไปตรงมาเชียร์คนนั้นแหละ <laughs> ออกกักออกกัก ทีนี้ไปดูพี่น้องประชาชนนะครับ ในเพจต่างๆ ในคอมเมนต์ต่างๆ บอกเลยสูสีนะ แม่นะครับ ตอนแรกผมเข้าใจว่าจะเชียร์คุณติ่งมัลลิกาไม่ใช่เลยนะนะครับ ไอ้ประเภทที่บอกเฮ้ยพูดอย่างนี้เออปากอย่างนี้บ้างต้องอย่างงู้นอย่างนี้อะไรต่างๆ เอาเป็นว่าถ้าภาษามวยเนี่ยเขาบอกร้องอ่าเก้าสิบเก้าสิบลองนะครับร้องรองเก้าสิบลอง <laughs> ห้าสี่ลองอะไรเงี้ยนะ <laughs> นั่นแสดงให้เห็นว่าสูสีมาก เอาละขออนุญาตทำโพลทำโพลหน่อยนะนะครับ เอาแบบภาษาบ้านๆเลย เชียร์คุณนพดลกด